บทนี้เราจะมารู้จักกับคำสั่งที่ใช้ในการเขียนแบบโดยตรงเลยนะครับ การเขียนแบบนะครับ เราจะเห็นนะครับลักษณะของรูปทรงรูปร่างต่างๆ หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปทรงสี่เหลี่ยม วงกลม วงรี ส่วนโค้ง สามเหลี่ยมนะครับ แต่ละคำสั่งนั้นนะครับยังมีคำสั่งย่อย ๆ อีกมากมายเลยนะครับ เพื่อที่จะสร้างขนาดและก็รูปแบบต่างๆคำสั่งย่อย ๆ เหล่านี้นะครับสำหรับคนที่ทำงานกับ AutoCAD นะครับก็จะต้องใช้ร่วมกันกับ Command Line อยู่เสมอเลยนะครับ ในบทนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกพื้นฐานให้เราได้รู้จัก AutoCAD แล้วก็ได้ใช้งานกันมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในการเขียนแบบในบทถัดๆไปนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ มารู้จักคำสั่งแรกที่เราจะสร้างกันเลยนะครับ ก็จะใช้งานคำสั่ง line หรือว่า polyline ก็ได้นะครับ เป็นการใช้งานในส่วนของการเขียนคำสั่งเส้นตรงนะครับสำหรับคำสั่ง line ธรรมดานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ หลักการก็คือคลิกที่จุดแรกนะครับ แล้วก็กำหนดทิศทางระยะนะครับในจุดที่ 2 ซึ่งในส่วนของลายตรงนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ ผมจะใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ polyline คลิก 1 ครั้งนะครับ ถามว่า polyline แตกต่างจากลายยังไงนะครับ polyline นั้นถ้าเรามองด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นความแตกต่างหรอกนะครับ แต่ว่า polyline นั้นนะครับ จะสามารถที่จะเขียนได้ทั้งเส้นตรงนะครับ เส้นเฉียง และก็สามารถเขียนได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นลายนะครับ ลองมาดูนะครับ คลิก 1 ครั้ง คลิกที่จุดเริ่มต้น คลิกที่จุดสุดท้ายนะครับ คลิกที่จุดต่อไป คลิกที่จุดต่อไป และก็คลิกที่จุดต่อไปนะครับคำสั่ง line enter ลองมาดูส่วนของ polyline ครับ คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็คลิกที่จุดสุดท้าย ลองมาดูความแตกต่างกันระหว่างเส้นทั้งสองเส้นนี้นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าลักษณะของชิ้นงานที่ปรากฏขึ้นมานะครับ polyline นะครับจะมองลักษณะของเส้นที่เราสร้างขึ้นมานั้น เป็นเส้นสี่เหลี่ยมจริงๆนะครับ แต่ว่าสร้างขึ้นมาทีละเส้น แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นส่วนของการสร้างขึ้นมาจากลายธรรมดานะครับ แต่ละส่วนนั้นก็ยังมีคุณสมบัติเป็นเส้น ซึ่งสามารถที่จะแยกออกจากกันได้นะครับ ผมกด Ctrl Z กลับคืนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกครั้งนะครับ ผมคลิกที่เส้นนะครับ แล้วก็ move นะครับ คลิกที่จุดแรก แล้วก็คลิกที่จุดที่ 2 จะเห็นได้เลยนะครับว่าแต่ละส่วนในที่นี้จะแสดงการทำงานในลักษณะของเส้นที่ไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนของ polyline ที่ผมสร้างขึ้นมาทางด้านขวามือนะครับ เมื่อคลิกไปแล้ว แล้วก็ลอง move ดูนะครับ